จับหลวงพ่อถ่วงน้ำ7 วัน 7 คืน แต่ไม่เป็นอะไร ปาฏิหาริย์หลวงพ่อพิบูล แก่กล้าวิชาอาคมมาก มีอายุยืนถึง 137 ปี เชิญบูชาสุดยอดพระเครื่อง หลวงปู่พิบูลปู่ผมยาว รุ่นหนึ่ง ครอบจักรวาล ปี 57 เสก3พิธี3 เดือน ที่ปลุกเสก โดยสุดยอดสองศิษย์พุทธคม สายหลวงปู่พิบูล พระครูพเนียง ปู่ฤาษีโสรสา ฤาษีบังบท ผู้สำเร็จวิชาธรรม พระอาจารย์วัน วัดป่าภูเค็ง ทายาทธรรมสายปู่ผมหลวย และปู่เคน ปู่เค็ง ศิษย์ปู่ผมยาว ปลุกเสกเป็นวาระสุดท้าย 7 วัน 7 คืน รุ่นครอบจักรวาลหนึ่ง หลวงพ่อพระครูพเนียง โอภัสโร หลวงปู่หลังแตก วัดป่าบ้านมืด อุดรธานี เป็นศิษย์พุทธคม ในสายสำเร็จลุน แห่งนครจำปาสัก และสืบวิชาสายหลวงปู่พิบูล หลวงปู่วัดบ้านแดง หลวงปู่ผมยาว โดยสำเร็จวิชาธรรมบรรลุ สายหลวงปู่พิบูล มีนิมิตจากครูบาอาจารย์สอนวิชาให้ ทั้งหลวงปู่พิบูล หลวงปู่ขุนทอง หลวงปู่พานขาว ให้ท่านฝึกกรรมฐานใต้น้ำ3 เดือน จนสำเร็จวิชา เมื่อครั้งท่านสำเร็จวิชาใหม่ ท่านให้โชคลาภแก่ประชาชนถึง 20 งวดรวด เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ ในวิชาของครูบาอาจารย์ แต่ละวัน มีลูกศิษย์มาขอความช่วยเหลือ ทั้งอาบน้ำมนต์ ถอนคุณไสย รักษาคนบ้า คนป่วย ด้วยโรคที่หมอปัจจุบันรักษาไม่หาย เมตตามหานิยม โชคลาภ อีกหลายวิชา เชิญไปพิสูจน์รับของแรงได้ผลเร็ว ที่วัดป่าบ้านมืด มีลูกศิษย์ทั้งพระและฆราวาส มาขอเรียนวิชาเป็นจำนวนมาก แม้แต่เกจิที่มีชื่อเสียงหลายๆรูป ยังเป็นศิษย์หลวงปู่เลย หลวงปู่พิบูล พระเกจิที่มีบุญญาอภินิหาร แก่กล้าวิชาอาคม มีอายุยืนถึง 137 ปี ถือไม้เท้าหนัก 12 กิโลกรัม มีอนาตังคสยาน สามารถทำนายอนาคตได้ ญี่ปุ่นมาทิ้งระเบิด สมัยสงครามโลกที่อุดรธานี ท่านสามารถชี้จุดได้ ว่าระเบิดจะลงตรงไหน เหรียญหยดน้ำรุ่นแรกของท่าน หายากยิ่งกว่าโคตรเพชร ไม่มีบุญญาบารมี ต่อให้มีเงินหลายๆล้าน ก็ไม่มีทางได้ครอบครอง ทั้งเหรียญห้าเหลี่ยม รุ่นต่อๆมา เป็นเหรียญตาย ท่านไม่ได้ปลุกเสก แต่ก็เป็นสุดยอดแห่งเหรียญคงกระพันชาตรี เหนียวสุดๆ แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม โชคลาภ ค้าขาย เป็นสุดยอดอภินิหารแห่งเหรียญจริงๆ ก้างติดคอ คลอดลูกยาก เอาเหรียญแช่น้ำดื่ม ไม่ต้องไปโรงพยาบาล นี่คือเรื่องจริง ท่านถูกทางการตั้งข้อหาเป็นกบฏแบบเดียวกับครูบาศรีวิชัย จึงไม่เป็นที่เลื่องลือระบือนามอย่างหลวงปู่ทวด แต่คนอุดรศรัทธาท่านเป็นอมตะนิรันดร์กาล เรื่องเกี่ยวกับการดำน้ำของหลวงปู่พิบูล2 ครั้ง คือลงไปกำราบปราบจระเข้ ต่อมามีชาวบ้านศรัทธาท่านมาก ทางการได้จับท่านและตั้งข้อหาซ่องสุมอาวุธ การก่อกบฏ ถูกสอบสวน และพิพากษาโทษขั้นประหารชีวิต โดยให้นำตัวหลวงพ่อไปถ่วงน้ำที่เกาะสีชัง หลวงปู่โดนจับถ่วงน้ำ7 วัน 7 คืน แต่ไม่เป็นอะไรเลย ส่วนปู่ผมยาว ถือได้ว่าเป็นศิษย์เอกหลวงปู่พิบูล จะโกนผมบวชให้ปู่ผมยาว โกนยังไงก็โกนไม่เข้า ปู่ผมยาวมีอิทธิฤทธิ์มากมาย ไม่แพ้พระผู้เป็นอาจารย์ มวลสารมีผงกำลัง มหาจักรพรรดิ ผงมหาพุทธะ ผงพุทธคุณ อิทธิเจ ผงพระเจ้าเข้านิโรธ พระเจ้าเข้าอุโมงค์ ยันนี้ดี ครอบจักรวาลทั้งหมด ทั้งทางมหาอุด ห้ามเคราะห์ ดับทุกเข็น เมตตามหานิยม โชคลาภ เหล็กไหลตาน้ำ แร่เหล็กเปียก ผงตะไบพระกิ่งกันทรวิชัย พระกรุณาดูล ผงว่านด้านโชคลาภ เสน่ห์ เมตตามหานิยม และเนื้อผงพระเกจิอาจารย์ มีมากกว่า 200 ชนิด พระผงรุ่นนี้มีพุทธคุณครอบจักรวาลทุกด้าน ทั้งกันและแก้ได้หมด ทั้งมหาสะท้อน มหาคุ้มกันภัย มหาเมตตา มหาโชคลาภ ค้าขาย หนุนดวง อีกทั้งสามารถอธิษฐานได้ตามปรารถนา เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง